จะออกมาแล้วครับทุกคน ช่วยกัน
พี่มิ่งเราดูอย่างฟินๆไปเลยครับ พี่มิ่งของเราครับ คุณแม่ไม่ให้ไปไหนแล้วคุณแม่ อุ้ย อู้ครับ อู้ โดนพี่มิ่งชนครับ โอ้ ดูครับ ดูตัวเล็กของเรา เฮ็ด เฮ็ด สนครับ ดูครับ เฮ้ย ออกได้ไหม เฮ้ย ดูครับ ฮึด ฮึด อึ๊บ ใกล้จะหลุดแล้ว อุ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้โห
Oh no!
โอ้ย ดูครับ ไม่ให้คุณตาเอาโซ่ไปครับ เหยียบโซ่ไว้ ดูครับ ดูครับ เอ้ย อุ้ย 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 ดูครับ แกล้งคุณตาครับ เอ้า เอ้า เป็นไรครับพ่อเปาครับ โอ้ย เล่นน้ำ ดิ้นกระเดวกระเดวในสระน้ำเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ หากันเจอแล้วครับผม เอา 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 ผู้ใดมาวะ เอาแล้ว เอาแล้ว ไปอีกแล้วครับ
เก้าอี้สิหัก กระทิงนั่นนี่
เฮ้ย นู่น รถไหลมาแล้วนู่น เอาแล้ว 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 ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ย รถไถมาครับ เบิ่ง เล่นขี้ตม โอ้ย เอา เอา เล่นขี้ตมเบิ่ง เล่นขี้ตมใส่แม่ เปลี่ยนไปเลย
จะไปไหนมิ่ง หยุด
แม่อยู่บัดนี้ มิ่งอย่าไปกวนแม่มิ่ง ดู ไป โอ้ พุ่นไปปลอบใจแม่ โอ้ย กล่อมแม่อีก ลูกแม่นอนครับแม่ แม่มิ่งให้กำลังใจ อันนี้คือเราทำจริง เฮ้ย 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 เอา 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 เฮ้ย
เจ็บปะ เอา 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 เอา
เอา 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 มุดครับ มุด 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 เอา ออกมาได้บ่ เอา คลานออกมาแล้ว อู้ อู้ เฮ้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่
ไปไหน
ไปไหนแล้ว เฮ้ย อยู่นี่ไง มาอีกแล้ว จอด จอด จับ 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 จับ
หยุด หยุด หยุด
เอ้ย เอาเร็ว เอาเร็ว เอ้ย โอ้
มึงละเบิ่ง อุ้ย สร้างไหม หักแท้ๆ ละ หัก หัก
คิดถึงครับ คิดถึง ไป มา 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 เร็ว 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 เร็ว
ไปอีกแล้ว วิ่ง วิ่ง โอ๊ย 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 โอ้ย เออ อู้ยเก่งเก่งเก่ง เออเก่งถามว่า
ถือไว้
อู้
ถือไว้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  ถือไว้
โอ้ย จับถูกไอ้ โอ้ยตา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 ย
แม่น้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาแย่งกันแล้วครับเอ้ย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  โอ้ยนะกลางพังจริงโอ้ยกลางพังจริงโอ้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นี่หมุนว่างเหรอพี่เป้าเขาเป้า
เอาหมุนหมุน
นี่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  โอ้โห
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ท่านอนนี้ที่ไม่เหมือนใครครับ
ห้องเฮ็ดหนังวะอุ้ย มีเสียง โอ้ยงมหัวงมหัวงมหัวโอ้ยงมหัวงมหัวงมหัว พี่เป้าพ่อเป้า นี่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 